5 แนวทางในการเลือกร้านมัลติแบรนด์ในยุคที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยโฆษณา การพาแบรนด์ไปอยู่ในร้านที่มีหน้าร้านจริง ไม่ได้เป็นแค่การเพิ่มช่องทางขาย แต่คือการเพิ่มความน่าเชื่อถือ และสร้างประสบการณ์ที่ออนไลน์ให้ไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เอาของไปวาง แต่อยู่ที่การเลือกร้านให้ถูก เพราะร้านมัลติแบรนด์ที่ดีควรเป็นมากกว่าพื้นที่ฝากขาย ต้องเป็นเหมือนสื่อโฆษณาที่สร้างยอดขายได้จริง ไม่ใช่แค่โกดังเก็บสินค้า การเลือกร้านที่มีระบบจัดการที่ชัดเจน ภาพลักษณ์สอดคล้องกับแบรนด์ และโฟกัสการขายให้ถึงผู้บริโภคจริงๆ จะช่วยให้สินค้าของคุณมีโอกาสถูกหยิบ ถูกขาย และสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืน เพื่อไม่ให้แบรนด์ของคุณหลุดหายอยู่บนชั้นวาง หรือเข้าไปติดอยู่ในระบบที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ วันนี้เรามี 5 แนวทางในการเลือกร้านมัลติแบรนด์ที่จะช่วยให้แบรนด์ของคุณเติบโตและเพิ่มกำไรได้จริง 1. กลุ่มลูกค้าเป้าหมายต้องมาซื้อ วิธีสังเกตง่ายๆ คือดูว่าลูกค้าที่เข้าร้านส่วนใหญ่เป็นใคร อายุประมาณไหนไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน และเข้ามาซื้ออะไรบ่อย ถ้าสินค้าของคุณสามารถเป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูกค้าในร้านนั้นได้ แปลว่าร้านนี้มีกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์เรา และจะสร้างยอดขายให้เราได้จริง 2. ภาพลักษณ์และสไตล์ต้องเสริมมูลค่าสินค้า เน้นร้านที่สวยงาม มีการจัดวางสินค้าอย่างมืออาชีพ มีพื้นที่ขายที่น่าเดินชม สร้างประสบการณ์ที่ดีในการช้อปปิ้ง จะช่วยให้สินค้าที่คุณไปวางฝากขายมูลค่าเพิ่มขึ้น 3. ทำเลที่ตั้งต้องเป็นย่านการค้า เน้นหาร้านที่ทำเลเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แท้จริง เช่น ห้างสรรพสินค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ย่านคนเดิน หรือถนนช้อปปิ้งที่คนเข้ามาเพื่อซื้อของจริง ๆ 4. การบริหารจัดการร้านต้องเป็นระบบ เลือกร้านที่ใช้ระบบจัดการร้านที่ทันสมัย มีการตัดสต็อกที่แม่นยำทุกครั้งที่มีการขาย และสามารถออกรายงานยอดขายรายวัน รายสัปดาห์ให้เราได้อย่างโปร่งใส 5. ข้อตกลงและเงื่อนไข ต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนระหว่างผู้ฝากขาย และร้านค้าที่รับฝากขาย เช่น คิดแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงรายได้ที่ร้านรับฝากขายและแบรนด์ที่ฝากขายจะได้ หรือมีการคิดค่าเช่าพื้นที่วางสินค้าหรือไม่ และเรื่องการจัดการสต็อกก็ต้องมีเงื่อนไขการรับและคืนสินค้าที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน เพื่อให้จัดการสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกร้านมัลติแบรนด์จะช่วยให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น เพิ่มยอดขาย และสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องแบกรับภาระต้นทุนหนักเกินไป